เอาละครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ครับคุณอยู่กับเกมกับเกมของ Minecraft นะครับกับใน mod ครับผมที่มีชื่อว่า Sword Art Online part ที่ สิบสอง กันแล้วนะครับใช่ไหมน่าจะใช่นะครับผมโอเคโดยในคลิปนี้ครับเราจะมาทำการสู้กับบอสกันนะครับซึ่งบอสนั้นก็คืออ่า Knight Phantom นั่นเองนะครับเป็นมินิบอสของอ่า Dark Forest นะครับผมซึ่งอ่าในคลิปที่แล้วครับเราเราเราได้ทำการสู้กับไฮดราใช่ไหมแล้วก็ได้มาที่นี่ครับผมที่เขาวงกตนี่นะครับแล้วก็อ่าตามล่านะครับผมโอเคซึ่งผมก็ได้ไปนั่งเล่นนอกรอบมานะครับไปหามาบอกเลยว่าเกือบชั่วโมงนะครับคือมันหานานมากครับผมโอ้โห หาแบบแทบไปแทบตายอะครับกว่าจะเจอนะครับผมนี่ครับเป็นห้องของบอสนะครับซึ่งอ่ารู้สึกว่าบอสตอนนี้ยังไม่เกิดนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปสู้กับมันเลยดีกว่านะครับ <laughs> ซึ่งอ่ามันอยู่ตรงนี้เลยอ่ะคือแบบเป็น <laughs> เป็นจุดที่จะมี monster อ่า monster ที่มันเป็นธาตุไฟ spawn มานะครับผมโอเคมาเอ่อน่าจะใช่นะครับผมผมว่าเอ้ยอะไรวะไปไกลเอโอเคน่าจะตรงนี้นะครับโอ้จะโอ้โหนี่ไงครับผมเป็นตัวของบอสนะครับนี่ครับอ่าบอสชื่อว่าแพนไนแพนทอมนะครับผมเป็นพวกนี้นั่นเองครับโอ้โหโอ้ยเดี๋ยวอุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวโหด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 อุ้ย เห็นตัวเล็กๆนึกว่าจะนึกว่าจะกากครับโอ้แต่โอ้เยอะจริงครับโอ้แพ้แพ้จำนวนเนี้ยเอาโอ้โหตีแรงมาก what the fuck ชีวิตเออเฮือเออเฮือเออเออ กูตายเลยโอ้โห มีเยอะมากครับ โอ้โหเดี๋ยวก่อนนี่เนี่ยนายแพนทอมเหรอนายแพนทอมนี่แน่กระจอกคือมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยเลือดเยอะเท่าไหร่ครับแต่ว่าโอ้โอ้ชิตโอ้โหมึงปลาปลาเป็น ปลาอะไรมาปลาอะไรมาเนี่ยโอ้โห คืออ่ามันไม่ค่อยเยอะครับเอ้ยไม่ใช่เออ เฮ้ยโอเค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 นะครับโอ้โหคือแบบตีแรงมากครับผมถึงเลือดมันจะไม่เยอะก็เหอะครับแต่ว่าจำนวนนี่แบบเยอะจริงครับผมนี่ไงบอสบอสหาตั้งนานหาตั้งชั่วโมงกว่าโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยวไฮด้าไฮด้าขอเนื้อไฮด้าแป๊บขอสูดดมเออกินไม่ได้นี่หว่าอาหารยังไม่รสโอเวแล้วเออโอ้โอ้โห <laughs> นี่มาดูนี่นี่มาดูผมตายใช่ไหมเนี่ยโอ้คือแบบแรงมากแรงมากแต่ว่าเราตัดได้เรื่อยๆเว้ยเราตัดได้เรื่อยๆเว้ยโอ้เดี๋ยวไอ้นี่ไอ้นี่ตัวใหญ่สุดหรือเปล่าเนี่ยรู้สึกว่าไอ้นี่ไอ้โอ้นี่ไงเรียบร้อย <laughs> เราอัศวินพันทอมอัศวินเงาเหรอนี่แน่นี่แน่เดี๋ยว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 เอ้ยอ๋อโอเครู้สึกว่าไอ้นี่น่าจะเป็นหัวหน้าครับเพราะว่าตัวมันใหญ่สุดหรือเปล่าวะเอาทำไมตัวอ๋อโอเคนี่ไงหัวหน้าใช่ไหมเนี่ยหัวหน้าใช่ไหมโอ้โอ้โหห้าห้า damage โอ้พระเจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวแรงมากเออนี่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่โอ้อืมโอเคเวลเวลเวลนี่พุ่งเวลนี่พุ่งพลานโอ้โหเรียบร้อยบอสในแพนทอมครับผมโอ้โห ที่ดีใจนี่ไม่ใช่อะไรเลยครับคือหามันมานานครับผม ดีใจที่กว่าจะฆ่ามันได้เอาแต่ว่าชุดเราพังแล้วเหรอเวรกรรมละอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราใส่ชุดคิริโตะสัก part หนึ่งแล้วเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวผมค่อยไปหาชุดมันนอกรอบครับผมโอเค อ่านี่คือวิโอ้โหชุดแพนทอม เช็ดแค่เจ๋งไหมเนี่ยลองใส่ดูสิอ่ามี buff ให้ด้วยนะเนี่ยมีโหแต่ว่ามันไม่มี มันไม่มีเป็นอันนี้ให้ว่ะไม่ไม่มีกางเกงให้เอ้ยหมวกเดี๋ยวกันนะหมวกมันเหมือนกันปะวะวิหมวกหมวกนี่ดีกว่าครับวิมันมัน enchant เจ๋งมากเลยครับดูดิอ่าว้าว เป็นขวาน phantom เลยครับอ่าอันเนี้ยมาดีกันปะเนี่ยอันนี้ enchant เหรอใช้นี้แล้วกันนะ อันนี้เป็นเคียวนะครับเคียวตัดหญ้าทุยอ่าธนูเดี๋ยวก่อนนะผมต้องทำการเรียกได้ว่าผสมธนูโอเคเรียบร้อยอ่าหมวกไปนี่อันนี้เป็นเคียวเดี๋ยวครับเป็นเคียว สามารถมันเป็นมันมันเหมือน pickaxe หรือเปล่าวะอันเนี้ย ไม่มั่นใจครับผมทอจะมาเพิ่มเว้ยเดี๋ยว วิดาบเหล็กเดี๋ยวดาบอ๋อดาบเหล็กเรียกมานานแล้วเนี่ยว่ะวิดาบ <laughs> วิดาบมันตีสิบเอ็ดเร็ววะเนี่ย อ่าเดี๋ยวก่อนนะ เคียวกูหายไปไหนวะเอายังไงโอเคลองดูเคียวสิฮะเผื่อเคียวมันขุดได้ครับผมอ่าโอเคขุดได้ครับงั้นเดี๋ยวเราใช้เคียวแคนไอ้นี่แล้วกันครับแล้วก็ขวานนี่ อ่าไอ้ขวานเดิมผมอยู่ไหนวะไอ้ไอ้ Minotaur axe เนี่ยอืม อันนี้มันขุดได้เอ้ยเดี๋ยวนะมีมีไม้ไหมเนี่ยแถวนี้เนี่ย ไม่มีไม้ที่หายแล้วนะครับไอ้ยังไงเรียบร้อยอ่าโหห้าร้อยโอเคเราใช้ขวาน Minotaur axe มาเดิมดีกว่าครับไอ้นี่มันมันไม่ค่อยเท่าไหร่ครับอ่ะ โอ้โหเรียบร้อยแล้วผมสำหรับอ่าบอสไนท์แพนทอมครับผมว่ามันมันมันน่าจะเปิดทางให้เราไปหาให้เราไปหาเป็นอ่าเป็นเอาเป็นเป็นเป็นอะไรวะลืมให้เราไปหาเป็นอ่าเอาแก๊สแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะทำการ warp เลยเลยแล้วกันนะครับผมมึงก็ต้อนรับกูเลยพระเจ้านี่แน่โธ่เอ้ยโอ้โหโอเคผมมาที่ปราสาทนี้แล้วครับผมเดี๋ยวเรามาลองขุดกันดีกว่าอ่า เวนโอ้โหขุดยากมากเลยอืมมันจะเป็นทางเข้าสินะนี่ใช่ไหมในทางเข้า อ่าต้องเปิดทางเข้าก่อนเลยครับก่อนนะผมว่ามันอาจจะต้องเปิดทางเข้าก่อนนะอ่าโอ้โหปราสาทโคตรใหญ่เลยครับผมแต่ว่าน่าน่าจะเข้าได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวก่อนนะหรือว่าหรือว่ามันต้องใช้เป็นที่ขุดเพชรขุดวะไม่น่าใช่นะ ไม่ <laughs> ไม่น่าใช่นะไม่เอาที่ขุดเพชรนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวผมขอกลับเอาที่ขุดเพชรก่อน <laughs> ว้าไปว้ามาไอเวนโอเคที่ขุดเพชรจ๋านายอยู่ไหนขอโทษเราง้อแล้วอ่าชึบชึบชึบทิ้งอะไรไปดีนี่คืออะไรวะครับวิ่งดาบดาบกากนะครับเอ้ย นี่แน่โอเคอ่าลองที่ขุดเพชรสิครับเผื่อที่ขุดเพชรขุดได้เนี่ยเอ้ยโหหัวไฮดรา แม่ทิ้งไปได้ทิ้งไปได้ไงเอาเดี๋ยว โอเคทิ้งไอ้รองเท้าบูทกากๆไปเลยแล้วกันนะครับผมแล้วก็วาร์ปกลับไปที่เดิมครับโอเคเอ่ออาจจะต้องใช้เป็นที่ขุดเพชรขุดนะครับผมลองดูซิเอ่อขุดไม่ได้เหรอครับโอเคครับผมผมว่าทางเข้าต้องอยู่ต้องอยู่แถวนี้แหละหรือว่าตรงนี้วะ กูจะขุดนานมากเลยครับชิบหายเลยไง อ่าไม่มีต้นที่ขุดได้เนี่ยเหรอ What the fuck เดี๋ยวเราขอเดินอ้อมเดินล้อมรอบปราสาทก่อนแล้วกันครับผมเผื่อจะมีทางเข้านะครับให้เรานั้นเข้าไปได้นะครับผมแต่ว่าปราสาทนี้มืดมากเลยนะครับเนี่ยผมว่าต้องเข้าตรงนี้นอนเลยว่ะอาจจะต้องทำเหมือนไอ้ ไอ้ตรงไหนแผ่นทองโอ้โอ้โหอะไรวะนี่แน่นี่แน่นี่แน่อ่า อ่าโอ้โหตรงนี้นี่แบบ <laughs> ค่อนข้างที่ที่จะอับชื้นเอออะไรวะนี่แน่นี่แน่โหมืดมากตรงนี้นะครับอ่าปักทอดไป ผมว่าตรงนี้ต้องใช้ขวานนิดๆอันนี้ตัดวะมันน่าจะตัดเร็วนะโอเคนี่ไงตัดตัดเร็วจริงด้วยครับผม อ่าหาทางเข้าไม่เจอครับเวรกรรมแล้วไงเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะอันนี้อันนี้ขุดไม่ได้ครับลองลองใหม่สิลองแบบขุดย้ำๆเลยอะ เข้าไม่ได้ครับโอเคงั้นงั้นผมจะลองไปหาข้อมูลมาแป๊บหนึ่งนะครับผม อ๋อโอเคครับผมทราบวิธีการเข้านะครับการเข้าต้องใช้เป็นทอสนะครับปักตรงนี้เรียบร้อยโอ้โห แต่ว่าต้องใช้ทอสเรียกเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะเยอะมากอ่ะอือหือมึง ให้กูแป๊บเดียวโอเคแต่ว่าต้องใช้ต้องใช้เป็นทอสครับผมค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะขอไปอ่าดูทอสที่เราปักไปเมื่อกี้คืนมาก่อน <laughs> ขี้งกนะครับผมเอาเอาเดี๋ยวทำไมตอนนี้มันสว่างแล้ววะเนี่ยทั้งที่ไม่มีทอส What the fuck เกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นโอ้ไม่อ่ายังไงทอสของเราโอเคโอ้โหมีน้อยจากวันเนี้ย โอเคไม่เป็นไรหรอกนะครับผมสัก อ่าเจ็ดอันนัดเจ็ดอันน่าจะพอนะครับถ้าไม่พอก็เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงผมว่าเดี๋ยวจบคลิปนี้ผมก็ต้องกลับบ้านไปทำชุดใหม่อยู่แล้วแหละนะครับโอเค ชิบหายขึ้นได้ลืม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 โอ้กำกำ อ่าอ่าอ่าอ๋อมันไม่เสียทอสนี่หว่าโอ้เจ๋งเลยดิทั้งนั้นอ่ะโอเคแค่เอาทอสมากดเฉยๆครับแม่ไม่เสียทอสนะครับผมอ่านี่อ่ะโอ้โหทางเยอะมากเลยครับโอ้โหจะเค อ่าหอคอยเราต้องหาทางขึ้นก่อนนะผมจังหวะนี้ครับโหมีที่ต้มยาด้วย What the fuck อ่าเอาที่ต้มยามาดิ อร่อยเอ้ยเมื่อกี้เห็นยาแวบๆหาไม่เจออ่าที่ต้มยาเข้าตัวแล้วเดี๋ยวผมขอเคลียร์ของก่อนครับของอะไรไม่รู้เนี่ยเยอะแยะมากมายเต็มตัวเลยเนี่ยอ่าชื่อสมุด สมุดโน้ตได้มาไม่อ่านครับอ่านไม่เป็นอ่านไม่ออกครับผมอะไรเนี่ย River Roots คืออะไรวะเนี่ย อ่าทิ้งไปก่อนครับของที่แบบไม่ค่อยจำเป็นอะไรมากมายไอ้สองอันนี้คืออะไรวะเนี่ยยังไม่รู้เลยเนี่ยอ่านี่คืออะไรครับเป็นที่เติมน้ำใช่ปะโอเคอันนี้เป็นกับดักนะครับผม เป็นเดพิเซลนะครับ สมุดเอากลับบ้านดีไหมไม่ครับ ผมขี้เกียจเอากลับไป enchant ครับ แล้วก็ เอ้ย อ๋อ โอเค นึกว่าทางตัน เฮ้ย โอ้โห มัน monster อีกแล้ว โอ้ยนี่ โอ้โห ชิบหาย อือหือ อือหือ ชุดนี้เรียกได้ว่ากันได้เจ๋งเป้งมากมาย นี่คืออะไรอ่ะ อ่า ปักไม่ได้แล้วทำมาทำไมทำมาทำไมวะเนี่ย โอเค ต้องปีนปราสาทใช่ไหมครับ ปราสาทหอคอยนี้ อ่า แต่ทอสนี่ใกล้หมดเต็มทนแล้วผม โอ้โห นี่คืออะไรวะเนี่ย อ่า ต้องหาทางปีนใช่ไหมครับ โอเค ปีนไป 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 นะครับ อ่า ขึ้นมาสิครับ โอ้ โอเค กด กดแล้วไงต่อครับ เป็นทางเลยครับ สามารถเป็นบล็อก อ่า อ๋อ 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 โอเค น่าจะต้องเปิดให้ครบทุกทางได้ไหมครับ โอ้โห ปราสาทนี้แบบ <laughs> มีกลไกอะไรมากมายเลยครับผม โอเค อ่า มันเป็นยังไงวะตอนเนี้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องทำไงวะเนี่ย งงงวยแล้วกู ชิบหาย โอเค หรือว่าต้องมาเปิดตรงนี้ด้วย เป็นสองอัน ชึบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ ชึบ ตึบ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 อ๋อ รอบนี้มาไกลเว้ย แล้วก็สามารถโดดไปตรงนู้น เออ โอเค เปิดตรงเนี้ย ชึบชึบ หยุด หยุดแค่นี้ เพื่อ อ่า ลองไปเปิดด้านบน ว่าจะมีอะไร ชึบ มันไปตรงไหนวะ อะไรของมึงวะเนี่ย ด้านบนไม่มี ไม่ ไม่คิดจะมีอะไรอะไรหน่อยเหรอ ชึบ ชึบ อื้อหือ โอเค อ่า ความจริงเราต่อบล็อกเราความจริงเราต่อบล็อกก็ได้ไม่ใช่เหรอวะ อ๋อ อ๋อ โอเค โอเค มาแล้วครับ เอาเดี๋ยวไปปักทอส ทอสที่ไม่มีอยู่ เวรกรรม อ่า ชึบ เอ๋เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ทำไมกู อ่า สับอันนี้ไม่ได้ล่ะ อ่ะ ชึบ พึบ พึบ ปึ๊บ ไม่มี ไม่มีเตี่ยอะไรเกิดขึ้นเลยครับผม โอเคครับเราต่อบล็อกใต้ครับผมว่านั่นไง โอ้ กูจะมานั่งแก้ แก้ปริศนา แก้ปริศนาให้ปวดหัวทำไมวะเนี่ย โอเค นี่ล่ะ ตึบ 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 โห อ่า มัน มัน มันต่อลงไปด้านล่างเหรอครับ โอ้ ช่างแม่งละกันครับผม โอเค เราไม่สนใจครับ เราจะต่อบล็อกไปเรื่อยๆครับผม อ่า อ่า เดี๋ยวก่อนนะ อ่า งงงวย ผมว่าเขาน่าจะเอา เอาไว้ เอาไว้เล่นกับโหมด โหมด โหมด Adventure Mode ครับตรงนี้ แต่ว่าเรา เราเล่นในโหมด อ่า Survival ครับผม เราเลยสามารถต่อบล็อกได้ครับ <laughs> นะครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวผมต่อบล็อกเลยเลยแล้วกันครับ ขี้เกียจมานั่งแก้ปริศนานะครับผม เสียเวลา โอเค ชึบ อ่า เรียบร้อย เราปักทอสสุดท้ายของเรา ไม่เอาดีกว่า นี่นี่นี่กดได้ กดอะไรไม่รู้นะเราไปดีกว่า อู้ เสียเวลานะครับ โอเค ขึ้นมาบน บนปราสาทแล้วนะครับผม ทางไปต่อยังมีอีกครับ หอคอยนี้ ช่างยิ่งใหญ่ อุ้ย มี มีนี่ด้วย อ่า เอ็นวิวนะครับผม โอเค เฮ้ย ตรง ตรงนี้เข้าได้ครับ อ่า เฮ้ย กอง กอง เจอกอง ว้าว เนื้อ โอ้ แต่กำลัง กำลังต้องการอยู่พอดีเลยนะครับ มีอะไรอีกไหมเนี่ย ประตูเหรอครับ เปิดประตูดิ เปิดประตู เปิดออกดู อ๋อ เป็นเธอ โอเคผมทอสนี่เริ่มหมดแล้วผมเหลืออันเดียวเองมีถ่านไหมเนี่ยชิบหายถ่านไม่มีด้วยต้องต้องไปทางไหนวะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปทางนี้ ไม่ได้เลยตรงเนี้ยตรงนี้ล็อกเลยครับตรงนี้ล่ะ ชึบอ่าไปได้ไปได้ไปได้โอเคไปต่อ อ๋อมาทางด้านซ้ายของปราสาทเอ้ย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว monster อุ้ยอุ้ยหัวหัวหัวเดี๋ยวเดี๋ยวกูแพ้ไฟเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยว มึงค่อยๆมาสิครับโหเราแพ้ไฟนะเตงเราเตงเราแพ้ไฟอ่า ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลนี่ไง นี่ไงโถเอ้ยไปไปไปแล้วเนื้อไฮดรากูหายไปไหนวะเนี่ยโถ อ่าเราสามารถไปทางด้านนี้ได้ไหม ชึบชึบวิ่งไปด้านบนครับผม รู้สึกว่า monster พวกนี้มันจะเกิดตามไฟเลยนะครับโอเคอ่าตรงนี้ครับปราสาทตรงนี้ เราสามารถโอ้ shit อะไรเนี่ยเจอตัวบ้าอะไรโอ้โหอยู่ไหนวะเนี่ยหาไม่เจอช่างแม่มโอเคไปดีกว่าโอ้โหชุดที่แบบชุดชุดที่เน่าเน่าเฟมากครับผมโอเคต่อโอ้ยเดี๋ยวชิบหายเอาต่อดีครับโอ้โหโอเค โอ้โอ้โหกูว่ากูตายเออจะมามาไงวะนี่แน่นี่แน่มึงใช่ไหมฆ่ากูเนี่ยมึงใช่ไหมเออ กูตายเลยน้อยแน่อยู่ไหนวะนี่แน่นี่แน่อะไรของมึงวะอะไรของมึงวะนี่นี่แน่นี่แน่โถ่เอ้ยเล่นเอาสักกูเจ็บเลยเออเอาทอสมาน้อยแน่ทอสหมด <laughs> ทอสเอ้ยอ๋อโอเคมีสามอันครับผมแม่แฮ่ทอสนี่อ่าเป็นส่วนสำคัญมากครับเอาไว้ใช้ในการเปิดประตูนะครับผมโอเคผมว่าความจริงเราต่อไปด้านบนเลยก็ได้นะแต่ว่าหินกูเหลือสี่อันต้องใช้ให้แบบอ่าเรียกได้ว่าต้องใช้ให้มัน ต้องเข้าไปตรงนี้ครับก่อนนะตรงนี้เข้าไม่ได้ครับผม อ่าปราสาทหลักคือตรงนี้แหละครับโอเคต้องเข้าไปตรงนี้แต่ว่าปัญหาคือกูจะเข้าเยี่ยงไรโอ้พระเจ้าโอ้แล้วแล้วตรูจะเข้ายังไงแบบนี้ มันต้องมีห้องมาใช่ไหมโอเคต่อกลับไปครับผม อ่าต้องมีห้องมาครับก้อนสุดท้ายของเราชิบหายโอ้ชิตไม่โอ้โหเรียกสเจ็บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นค่อยๆคุยกันได้เราคุยเราคุยกันได้นี่ไงนี่ไงโถเอ้ยคุยกันได้ ชิบหายแล้วอ่าบล็อกหมดครับผมบล็อกบล็อกบล็อกเลยอ่างั้นเดี๋ยวผมเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งครับขอกลับบ้านไปเอาบล็อกแป๊บครับ โอเคกลับมาแล้วครับผมไปเอาบล็อกมาไปเอาบล็อกมาแล้วครับเป็นบล็อกหินนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าทั้งบ้านมีอยู่แค่นี้ครับเนื่องจากว่าอ่าตอนที่ผมมาเล่นนอกรอบมันบั๊กนะครับผมแล้วแบบบล็อกผมหายนะครับหายไปประมาณหลายร้อยชิ้นเลยครับผมถือว่าค่อนข้างเสียดายครับแล้วก็ทอสที่แบบหมดเกลี้ยงเลยนะครับ หมดบ้านเลยครับผมโอเคเอาตรงนี้ล็อกเหรอเฮ้ยแต่ว่าตรงนี้มันเป็นทางไปปราสาทใหญ่อะเอาชิบหายแล้วอ่านี่ล่ะโอ้โหตรงนี้แบบเดี๋ยวจะแม่งเอา แมงมุมตกตายโอ้โหเจริญพรโยมนะครับโอ้โหเดี๋ยวตรงนี้มืดมากมืดมืดมากอ่าขุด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 อ๋อโอเคขุดไปนะครับผมเดี๋ยวนะผมว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้ที่ขุดเพชรนะเนี่ยเราต้องเราใช้นี่ก็ได้นะความจริง โอเค อ่าเราจะลุยไปกับความมืดมิดอันนี้นะเออชิต อุ้ย กลไกอะไรวะเนี่ย อ๋อแรงผลักดันในการมีชีวิตต่อไป มันเกิดเรื่องบ้าเลยขึ้นโอ้พระเจ้าโอเคนี่เข้าได้ไหม อ่าประตูนี้เข้าได้ครับผมนี่แหละ นี่ก็เข้าได้แฮะนี่แหละเอ้ามันก็เข้าได้หมดนี่หว่าอ่าปราสาทหลักอยู่ด้านนู้นน่ะเข้ามาตรงนี้ใช่ไหม นี่มันเชื่อมกันปะโอ้มันไม่เชื่อมครับผม จะไปปราสาทหลักไงวะเนี่ย เดี๋ยวนะผมว่าผมว่าผมมาผิดทางแล้วครับผม มันมันมันไม่ไปปราสาทหลักกันแน่ชิบหายละ งงงวยมาก <laughs> งงงวยมากเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนงงงวยมากเพื่อนอ่า จะไปปราสาทหลักเดี๋ยวผมไปหาจุดสูงๆเดี๋ยวผมจะไปหาจุดสูงๆแล้วผมก็จะปีนไปเลยไปเลยไปเลยแล้วกันครับถือว่าเป็นอ่ายุทธการการโกง <laughs> โอเคอ่าบนนี้บนนี้น่าจะไปได้นะจุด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 สูงๆเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้มันออกได้ป่าวะเออเมื่อกี้ออกได้ทำไมกูไม่ไปแต่แรกวะตรงไหนวะเมื่อกี้เนี่ยนี่ใช่ไหมชึบเอาชิบหายอ๋อโอเคได้เหมือนกันเออจะมี monster เดี๋ยวเราเอาก่อนไฟก่อนโอ้โหเยอะจริงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอยู่สูงเกินขอธนูโอ๊ตมาไม้ฆ่าเลยเพื่อนไม้ฆ่าเลยอ่าลงมาโอเคโอเคโอเค เรียบร้อยเรียบร้อยไฮดราแป๊บงำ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 อร่อยโอเคปักทอสปักทอสปักทอสเอ้ยไม่ใช่ปักทอสวางบล็อกนะครับผมรีบไปดีกว่าเดี๋ยวก่อนก่อน monster จะเกิดนะครับโอเคไปครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอ่ะอ่าปราสาทหลักปราสาทหลักอ่ะนี่ใช่ไหมเอ้ยปราสาทหลัก นี่ปราสาทหลักเอ้า เอากูก็มาปราสาทหลักวันนี้ว่ะหรือเปล่าวะโอ้โหทางมันงงมากครับผมปราสาทนี้ครับ นี่ไงปราสาทหลักครับผมอ่าตรงนี้ เดี๋ยวกันนะผมว่าผมว่าเราต้องใช้ใช้ยุทธการโอ้ชิตเกือบตกนะครับโอ้ยโอ้โหแมงมุมไม่ได้แดกบล็อกเลยนะครับต่อบล็อกแป๊บโอเค ต่อไปด้านบนนะครับผมโอ้โหแต่ว่าบล็อกนี้ไม่น่าพอครับดูจาก รูปร่างลักษณะแล้วนะครับโอเคแต่ว่าเราต่อให้ได้สูงที่สุดก่อนนะผมถือว่าเป็น checkpoint ครับอ่าชึบ อ่าฮะมีกล่องด้วยเว้ยไม่แห่อ่าขวานมานี่ ขวานอยู่ไหนวะเนี่ย อ่ะอ่าอุ้ย diamond เช็ดเคอุ้ย ว้าวสุดยอดนี่ครับอ่า เดี๋ยวก่อนนะเราสามารถตัดไม้อันอันนี้ได้ได้หรือเปล่าครับถ้าตัดได้ผมจะเป็นบล็อกเลยนะครับเอาตัดได้นี่ว่าโอ้งี้เสร็จงี้เสร็จบอกเลยโอเคไม้นี่ตัดได้ครับผมงี้เสร็จครับตัดไม้เยอะที่สุดครับผมโอเค เราเราจะใช้เป็นเสบียงในการต่อโอ๊ย ตกไปด้านล่างนี่ไงตัดตัดแม่งให้หมดตัดแม่งให้หมดโอ้โหเสียวมากด้านล่างนี้นะครับโอเคตัดมาตัดมาตัดตัด <laughs> เสบียงเราครับผมในการไปที่ปราสาทชั้นบนสุดนะครับผมโอเคเอาไม้หมดครับนี่แน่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 โอ้โหเยอะจริงครับเยอะจริงเยอะจังเยอะจัดประหยัดจริงนี่เลยตัวเนี้ย โอ้โหเดี๋ยวนะกูกูตัดซะแบบโอ้โหตัดซะแทบแทบจะไม่ไม่มีทางไปก็จะฟักมากอ่าสามสิบแปดโอ้โหบานเบอร์บอกเลยรอบนี้ได้แบบอือหือเจ็บจะยำเจ็บว้าวมันน่าบัดดาวมากอ่า อือหือมาขับยากชิบหายเดี๋ยวเดี๋ยวสะพานอะไรวะเนี่ยหน่อยแน่โอเค ตัดตัดซะแทบตัดซะอ่าตัดไปซะไม่มีทางยืนเลยครับผมอ่าออกไปด้านนอกแบบโอเคต้องไปนั่นไงครับน่าจะเป็นตรงนู้นนะที่เป็นปราสาทหลักเดี๋ยวเราจะต่อบล็อกไปที่ปราสาทหลักเลยกันครับผมน่าน่าจะพอได้เอ้ยอ๋อโอเคน่าจะพอถึงอยู่นะครับคิดว่านะแต่แบบสูงมากเลยเนี่ยโอ้โหนี่วายร้อยสามสิบร้อยสามสิบกว่าเลยครับผมโอเคอ่า อ่าเอาจะอะไรวะเนี่ยโอเคเราจะต่อไปก่อนแล้วกันครับต่อไปโอ้จะแบบสูงจริงสูงจังมากเลยครับ <laughs> โอเคชึบชึบชึบอ่าเอาไม้มานี่นี่เนี่ยนี่เนี่ยต่อรัวๆต่อรัวๆขออย่างเดียวอย่าตก ไม่เอาไม่ตกอ่าโอเคตรงนู้นนะตรงนู้นน่าจะพอขึ้นไปต่อได้นะครับผมเดี๋ยวเราจะต่อไปตรงนู้นแล้วกันครับชึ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 บอีกไกลไหมเนี่ยอ่าด้านนู้นครับผมด้านนู้นครับไม่แห่การต่อบล็อกได้นี่มันช่างแจ่มจริงๆครับผมโอ้จะแบบ โคตรสูงตกทีได้แบบอือหือไม่เหลือขี้เลยครับขอแค่อย่าตกเท่านั้นครับขอแค่เราอย่าตกเราอย่าตกอ่ะบอกเลยงั้นเนี่ยอ่าอ่าเดี๋ยวปราสาทหลักตรงไหนวะครับ ผมว่าถ้าเป็นจุดที่สูงที่สุดใน map อะครับเดี๋ยวก่อนนะเปิด map ไว้นั่นไงรู้สึกว่าเริ่มได้ยินเสียงแก๊สแล้วครับผม ผมว่าต้องตรงนี้ผมว่าตรงนี้นอนเลยครับแล้วมันเข้ายังไงวะโอ้โหชิบหายต้องไปเข้าจากด้านในโอ้โหอ๋อนั่นไงนั่นไงผมว่าตรงนู้นแน่นอนเลยครับผมเดี๋ยวเราจะลองมาตรงนี้ดูก่อนแล้วกันครับโอเคชึบชึบชึบอ่ะเอื้อมมืออืดไม่ถึงหน่อยแน่เออ ตกเลย ชีชะเออเกือบโอเคเออชึบเอ้า <laughs> คุณจะไม่โดดทำไมวะเนี่ยโอ้ว่าจะฟักต่อตรงนี้ก็ได้ความจริงเออทำให้มันยากทำไมวะเนี่ยโอ้โหเอ้ยโอ้โห golem โอเคแสดงว่าด้านบนน่าใช่ห้องบอสเลยครับผมเพราะว่าไอ้ golem นี่คือ golem เฝ้าห้องบอสนะครับ golem เฝ้าห้องโอ้นี่ไงเฝ้าห้องบอสเออสามทีตายเว้ยดาบลำแรงเข้าใจปะ เข้าใจปะรู้จักรู้จักเอรุสโอ๊ตโอ้ยเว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 ้ยโอ้โหแต่ไอตัวไฟนี่โคตรเกลียดผมแพ้ไฟยิบหายเลยเนี่ย มานี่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  come on come on มานี่นี่แน่จาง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 โอเคไปต่อครับมันมีแบบชุดกันไฟปะวะอยากอยากให้มีมากกันนะเออของไอ้ของให้จบดันนี้แล้ว drop เออแต่ว่าต่อไปเราต้องไป snow นี่หว่าเออความจริงเออนั่นแหละ snow <laughs> อ่าอุ้ย เสียง เสียงนี่แบบอลังการนาซ่าหน้าไม่หมองมาก นะครับเอ้ยอุ้ยนี่แน่นี่แน่นี่แน่อาหารแป๊บโอเคผมว่าด้านบนนี้น่าจะใช่ห้องบอสนะครับผมเอายังไม่ใช่เหรอ อ่าเฮ้ยได้ยินเสียงแมงมุมแถวนี้นี่นี่คือแกะแล้วเนี่ย โอเคนั่นไงผมว่าตรงนู้นแน่นอนเลยครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวคลิปนี้เราเราจะขอจบกันที่ตรงนี้แล้วกันครับก็ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาต่อกันตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผมโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
Caroline, Caroline, see Caroline, all the guys would say she's mine.